ครับ สวัสดีครับ บันทึกไว้ณวันเสาร์ที่ 2 กรกฎาคม พุทธศักราช 2565 ครับ สลับสับเปลี่ยนครับ มาศึกษาเรียนรู้ทำความเข้าใจกับ เรื่อง พระกุพระเก่าครับ ในครั้งนี้นะครับ ก็ขอ กราบขออนุญาตนะครับกราบขออนุญาตหยิบยก นำเสนอเรื่องราวของ พระกุพระเก่า คือเรื่อง พระกุ วัดโพบางปะอิน นะครับ พระกุวัดโพบางปะอิน ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย เรื่องราวของ พระกุวัดโพบางปะอินเนี่ยผมเคยทำเป็นคอลัมน์ไปแล้ว นะครับทำเป็นคอลัมน์ แล้วลง หนังสือนิตยสารพระเครื่องพระคุณนะครับ ไปสัก 7-8 ปีที่แล้ว ต้องบอกอย่างนี้เลยว่าน่าจะ 7-8 ปีที่แล้วก็ช่วง ตอนประมาณปี พุทธศักราช 2557 นะครับก็ หรือ 58 ก็หยิบยกเรื่องราวนะครับหยิบยกเรื่องราวเก่าๆเนี่ยเอามาปัดฝุ่น ขึ้นนำเสนอนะครับ ก็ก่อนที่จะหยิบยกเนี่ยนะครับ เรื่องราวมาในครั้งนี้ผมก็ไปสืบค้นข้อมูล ให้เป็นการอัปเดตก็ปรากฏว่ามีการกล่าวถึงนะครับ เรื่องราวของกุวัดโพบางปะอินกันพอสมควร นะครับ อันนี้ผมขออนุญาตให้ดู paper นะครับ paper นะครับ paper ขออนุญาตปรับหน้ากล้องนิดนึง นะครับ paper ก็จะประมาณว่าอันนี้เป็น paper เป็น paper เก่าของผม นะครับที่เขียนเอาไว้นะครับ ก็ กล่าวถึงประวัติของวัดโพบางปะอินนะครับ ก็น่าจะเขาน่าจะอ้างอิงข้อมูลของผมเนี่ยแหละครับเพราะจากที่ผมฟังนะ จากที่ผมฟังมานะครับ ก็ประวัติวัดโพบางปะอินก็คือเป็น วัดคณะอยู่ในสังกัดคณะสงฆ์มหานิกายนะครับ ก็เป็นวัดราษฎรนะครับ ตั้งอยู่เลขที่ 23 หมู่ 3 นะครับ ตำบลบ้านโพ อำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา นะครับ ก็มีเนื้อที่ 13 ไร่ นะครับ 1 งาน 92 ตารางวา ก็จากข้อสันนิษฐานนะครับว่า สร้างขึ้นตั้งแต่ปลายกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีก็ประมาณปี 2,500 2,300 นะครับ ถึงพ.ศ. 2310 ก็จะประมาณนี้ครับ เป็นช่วงปลายนะครับ ก่อนกรุงแตกนะครับ ก็จะอ้างพิงถึง ในหลักฐานนะครับ การเสียกรุงนะครับ ว่าเป็นอยุธยาตอนปลายนะครับ อยุธยาตอนปลาย รัตนโกสินทร์ตอนต้นนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยวัด นะครับ วัดเนี่ย ผมได้ไปมานะครับ ไปมาตอนนั้นไปบันทึกภาพนะครับ บันทึกภาพ นะครับ บันทึกภาพรูปสถานที่นะครับ นี่เป็นรูปพระอุโบสถนะครับ รูปพระอุโบสถ ขออนุญาตปรับกล้องนิดนึง นะครับ รูปข้างหลังจริงๆน่าจะเป็นข้างหลังพระอุโบสถ เพราะด้านหน้าจะติดกับแม่น้ำเจ้าพระยา นะครับ อันนี้ก็เป็นพระอุโบสถหลังใหม่ หลังปัจจุบันนะครับ หลังใหม่หลังปัจจุบันนะครับ ก็ไม่ปรากฏหลักฐานทางโบราณคดีแล้ว นะครับ เพราะว่า ถ้าเป็นศิลปะอยุธยาเลยเนี่ยนะครับ นะฮะ ก็จะเป็นเอวขันฐานสำเภานะครับ ก็ต้องศึกษาดูนะครับ อันนี้เป็นของสมัยใหม่เลยรัตนโกสินทร์เรานะครับ พระอุโบสถ นะครับ ด้านข้างด้านหน้าต้องเรียกว่าด้านหน้าพระอุโบสถก็จะประดับด้วย มณฑป นะครับมณฑปสองหลัง มณฑปสองหลังนะครับ ก็หลังหนึ่งก็ประดิษฐานรูปหล่อของสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี นะครับ อีกหลังหนึ่งนะครับ อีกหลังหนึ่งก็ประดิษฐาน รูปหล่อนะครับ รูปหล่อรูปเหมือนเนี่ยของหลวงปู่คงอดีตเจ้าวาดวัดโพธิ์บางปะอิน นะครับ ดังนั้นประวัติวัดก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ ก็การสร้างพระอุโบสถหลังนี้นะครับ ก็ประมาณว่า นะครับ ปีพ.ศ. 2000 นะครับ ผมทำการบันทึกเอาไว้นะครับ 2,900 นะครับ 2,991 วันที่ 18 พฤศจิกายนนะครับ ปีพุทธศักราช 2991 นะครับ แล้วก็ประกอบพิธีการวางศิลาฤกษ์พระอุโบสถ จนกระทั่งดำเนินงานแล้วเสร็จก็ประมาณปีพ.ศ. 2000 พุทธศักราช 2494 นะครับ ต่อมานะครับ ก็นำความกราบบังคมทูลสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชสมเด็จพระพุทธเจ้า สมเด็จพ่อหลวงนะครับปวงชนชาวไทยและสมเด็จพระนางเจ้า สิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะครับ สมเด็จพระพันปีหลวงนะครับ ทรงเสด็จ พระราชดำเนิน นะครับ มาเป็นองค์ประธานในการยกช่อฟ้า นะครับ ของวัดโพธิ์บางปะอินเมื่อวันที่ 24 มิถุนายน พุทธศักราช 2509 นะครับ ก็ตรงนี้ ก็จะเป็นประวัติคร่าวๆนะครับ เป็นประวัติคร่าวๆ ดังนั้นเนี่ยเรื่องราวนะครับ ต้องบอกว่าเรื่องราวของ กุวัดโพบางปะอินนะครับ เรื่องราวของกุวัดโพบางปะอินเนี่ย ก็จะมีตำนาน นะครับ ตำนาน อยู่2หรือ3ตำนานที่เกี่ยวข้องกันตำนานหนึ่งนะครับ บอกว่า พระกุวัดโพบางปะอินเนี่ยสร้างโดยฆราวาสนะครับฆราวาสชื่อตาหนอม นะครับ ชื่อจริงอาจจะชื่อถนอมก็ได้ตาหนอมนะครับฟังชื่อแล้วก็น่าจะ คล้ายๆ คนในยุคปัจจุบันเนี่ยคนในยุคหลังเราเนี่ยนะครับ ก็ไม่ได้บอกถึงปีพศมาแต่อ้างอิงพิงถึงว่า ตาหนอมเนี่ยเป็นคนสติไม่ค่อยดีไม่ค่อยสมประกอบก็นั่งกดพระพิมพ์นะครับกดพระพิมพ์แล้วก็ทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆทำเสร็จก็ เผาไฟให้แห้งตากแดดแล้วก็มาเผาไฟก็ทำอยู่อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ต่อมาก็ได้บรรจุกุไว้ก็ไม่มีใครสนใจเขาเพราะเห็นว่าแกเป็นคน สติไม่ดีนะครับ นี่คือเรื่องหนึ่งนะครับ เรื่องหนึ่งก็ที่ให้เห็นเนี่ยก็คือเจดีย์ นะครับเจดีย์ลักษณะเป็นเจดีย์ฐานสี่เหลี่ยมย่อมุมนะครับ แล้วก็ยกซุ้มอย่างกับฐานชุกชีขึ้นไปแล้วข้างบนก็เป็นทรงระฆังคว่ำก็น่าจะสมัยรัตนโกสินทร์เราเป็นเจดีย์ใหม่นะครับเจดีย์หลังเก่าที่อยู่ริมน้ำที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ แล้วก็ล้อมด้วย ต้องบอกว่าเป็นเจดีย์บริวารเจดีย์มุกนะครับสี่ทิศนะฮะก็คล้ายๆจะมีศิลปะมอญเข้ามาผสม นะครับ ศิลปะมอญเข้ามาผสม นะครับ ดังนั้น ขออนุญาตปรับกล้องนิดหนึ่งครับ ดังนั้นนะครับเรื่องราวของพระกู่วัดโพบางปะอินเนี่ยไปไขว้เกี่ยวยังไปไขว้เกี่ยวกับองค์สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะครับ ก็ตรงนั้นก็เป็นปีพศ 2400 300 กว่า นะครับ300 กว่า396 ซึ่งอยู่ในสมัยรัชกาลที่ 3 ก็ได้นะครับ ค่อมเข้าสู่รัชกาลที่ 4 ก็คือพศ 2400 กว่านิดๆนะครับ ก็ หลัง รัชกาลที่ 3 นะครับ ในสมัยรัชกาลที่ 3 นี่ก็มีความน่าสนใจเพราะพระองค์ท่านโปรดให้บูรณะวัดวาอารามต่างๆนะครับ วัดโพบางปะอินก็น่าจะตกอยู่ในฐานะวัดร้างและต่อมาก็เลยมีการบูรณะขึ้นมาใหม่ นะครับ ก็อาจจะเป็น มีสาเหตุในการจะสร้างวัตถุมงคลนะฮะที่เป็นพระเนื้อดินเผานะครับบรรจุไว้ที่บอกว่าไปเกี่ยวข้องกับ สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีก็เนื่องมาจากว่าในครั้งนั้นเนี่ยสมเด็จพระพุทธจารย์โตเนี่ยน่าจะมีการเดินทางนะครับ เดินทางมาเป็นประธานในการจัดสร้างวัดสตือ ที่อำเภอ ท่าเรือ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยหนึ่งแห่ง นะครับแห่งที่สองก็คือ วัดเกศชโยนะครับจังหวัดอ่างทองก็ต้องเดินทางมาโดยตามแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยแหละครับสมัยก่อน นะครับก็เลยมีความเกี่ยวข้องกันว่า วัดโพธิ์บางปะอินเนี่ยเป็นวัดหนึ่งที่ ท่าน นะครับมาปรากฏมาพัก แรมพัน อ้างค้างแรงไว้นะฮะแล้วจึงได้พบกับ หลวงปู่คงนะฮะซึ่งอาจจะเป็นสาธรรมิกก็ได้หรือเป็นลูกศิษย์ท่านก็ได้นะครับ ตอนนี้ประวัติตัวนี้เราก็อ้างอิงเพียงไม่ถึงก็เนื่อง นะครับก็เนื่องมาจากพระพิมพ์เนี่ยแหละครับพระพิมพ์ที่มีการจัดสร้างขึ้นมาเนี่ยแล้วเป็นพิมพ์พระสมเด็จก็ขนาดไม่ใหญ่ นะครับขนาดไม่ได้มาตรฐาน นะครับก็เป็นคล้ายๆเป็นพระที่ย่อส่วนลงมา ผมก็ไม่ได้วัดไซซิ่งด้วยนะฮะ ก็เป็นพระขนาดเล็กกระทัดรัดนะครับ เป็นเนื้อดินนะครับแล้วก็เป็น บล็อกแม่พิมพ์หน้าเดียวนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู โดยข้อสันนิษฐานนะครับอันนี้เป็นข้อสันนิษฐานหนึ่งข้อ นะครับการที่ว่าไปเกี่ยวข้องกับสมเด็จพระพุทธจารย์โตก็เนื่องจากสาเหตุนี้ นะครับก็เลยว่ามีการสร้างพระพิมพ์อยู่นะครับ แต่ นะครับแต่อีกหนึ่งตำนานที่ว่าไปเกี่ยวข้องกับสมเด็จ หลวงพ่อปานนะครับพระครู ภาวนาวิหากิจนะฮะหลวงพ่อปานโสนันโทนะครับวัดบางนมโคก็เนื่องมาจาก นี่ครับพระพิมพ์ มีพระพิมพ์ที่ไปอ้างอิงถึงหลวงพ่อปานก็เป็นพิมพ์พระปัจเจกพระพุทธเจ้า โปรดสัตว์นะครับหรือนั่งประทับสัตว์นะครับ อันนี้หลายท่านบอกว่าเป็นพิมพ์ขี่เม่น แต่ในสายตาผมเนี่ยขออนุญาตนะย้อนกลับนิดหนึ่งนะครับแต่ในสายตาผมมองว่าน่าจะเป็น ขี่ปลานะ ไม่ทราบว่ามองเหมือนผมไหมนะผมก็ยังมองว่านี่เป็นตัวหางนี่ตัวเป็นตัวคีบ นะครับ นี่เป็นหัวนะ ครับ ไม่รู้เขาดูเม่นดูเป็นเม่นกันยังไง นะครับนี่ก็น่าจะเป็นคีบหลังนี่น่าเป็นกระโดงคล้ายๆปลากัดอะ ปลากัดปลากระโห้ปลาอะไรพวกนี้นะครับปลาประเภทปลามีเกล็ด นะครับก็เลยไปเกี่ยวพัน กับสมเด็จพระพุทธจารย์โต สมกับ หลวงพ่อปานโสนันโท นะครับ ก็เป็นพระที่มีขนาดเล็กกระทัดรัด นะ อันเนี้ยผมบอกว่าพระกรุวัดโพธิ์มณีอินเนี่ย มีอะไรที่น่าศึกษานะครับเพราะว่าเรื่องเนื้อหามวลสารนะเป็นพระเนื้อดินเผาเต็มเป็นพระที่มีลักษณะ หนุบ นะครับเนื้อหนุบนุ่ม นะครับ จัดจ้านนะครับจัดจ้านแล้วก็ประกบว่าครบสูตร ของพระเนื้อดินก็คือปรากฏภาพ เขาเรียกลาดินมั่ง นะครับแร่ดอกมะขาม ก็คือพวกเนื้อหามวลสารต่างๆที่มาคลุกเคล้าผสมกันเนี่ยนะฮะแล้วก็ดินของวัดโพธิ์บางปะอินเนี่ยเป็นดินละเอียดไม่ใช่ดินหยาบนะฮะเขาเรียกว่าดินกองดินกองเนี่ยกองน้ำหมายถึงว่านำดินนะฮะนำดินมาแล้วก็คัดแยก สิ่งที่เป็นมลทินออกเศษใบไม้เศษขยะเศษอะไรเนี่ย นะฮะแล้วก็ นำมาแช่นะครับแช่ผ้าขาวบางนำมาใส่ผ้าขาวบางแล้วแช่น้ำพระพุทธมนต์เอาไว้จนกระทั่งได้ลักษณะ เป็นดินเหนียวดินตกตะกอนแล้วก็นำมวลดินเนี่ยขึ้นมาปั้นนะครับ ส่วนผสมต่างๆอะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็นำมากดเป็นพระนะครับ ก็จะดูลักษณะว่าข้างหลังเนี่ยนะครับเป็นบล็อกแบบบล็อกหน้าเดียว นะครับแล้วก็ตกแต่งขอบทั้ง4ด้านนะครับด้านหลังก็เป็นหลังเบี้ย นะครับก็ถือว่าเป็นพระพิมพ์ที่มีความน่าศึกษา นะครับก็ถ้าเอาจับกล้องส่องดูก็จะเห็น เนื้อหามวลสารต่างๆนะฮะ อ่ะผมให้ไปดูอีกพิมพ์หนึ่งก็พิมพ์นางพญา พิมพ์นี้นะครับก็พิมพ์นี้ก็มีเอกลักษณ์นะครับ มีเอกลักษณ์ นะครับมีลักษณะทรงชฎา นะครับทรงชฎา แล้วก็มีกันเจียดคล้ายๆเป็นอุณหิตนะครับหรืออุศนีหรือกำบังหน้าแล้วก็พระเกศโมลียอดแหลมนะครับเข่าโค้ง พิมพ์ปางมรวิชัยนะครับหน้าอกใหญ่ นะครับเอวคอดนะครับก็ถือว่าเป็นพิมพ์ที่มี ศิลปะ โดยเฉพาะนะครับนอกจากนี้นะครับนอกจากพิมพ์ที่ผมนำเสนอเนี่ยก็ยังมีพิมพ์รัศมี เขาเรียกพิมพ์ครอบแก้วนะครับครอบแก้วเล็กพิมพ์ครอบแก้วเล็ก ก็ครอบแก้วเล็กฐาน3ชั้นรัศมีนะครับครอบแก้วเล็กฐาน9ชั้นนะครับ ซึ่งผมไม่มีภาพในแบบองค์ดารามาให้ชม นะแต่พูดถึงนะครับอีกพิมพ์หนึ่ง นะครับบางทีก็เรียกซุ้มจิก บางท่านก็เรียกซุ้มโพ นะครับ <coughs> ขออภัยครับ เดี๋ยวต้องขออนุญาตจิบน้ำนะครับขอแห้ง นะครับบางท่านก็เรียกพิมพ์ซุ้มจิบซุ้มโพ พระพิมพ์นี้นะครับพระพิมพ์นี้บางท่านกล่าวว่าไปขึ้นอยู่ ที่กุวัดมะนามปื้ม นะครับวัดมะนามปื้ม ก็อยุธยาเหมือนกันนะครับบางท่านบอก ก็พระพิมพ์นี้ก็จะ ขาดรายละเอียดในความสวยงามไป นะครับแต่ถ้าไปเกี่ยวข้องกับในพระพุทธประวัตินี่เกี่ยวเรื่องพระพุทธเจ้าทรงเสวยวิมุตติสุขเนี่ย ไม้จิกหรือไม้มุจลิน นะครับ หรือต้นอัชฌปรานิโคตนะ ถ้าผมจำไม่ผิดก็ไปเกี่ยวข้องกับพญามุจลินที่ ขึ้นมาจำแรกแทรกแผ่นดินขึ้นมาปกป้องพระวรกายพระพุทธเจ้า ในขณะที่ฝนตกหนักตลอด7 วัน 7 คืนน้ำท่วม นะครับ ก็พญามุจลินก็ขึ้นมาแผ่พังพานครอบ นะครับ ก็ พอดี ค่อนข้างนะครับ ค่อนข้างที่จะไปค่อมกูกันหน่อยหนึ่งนะครับ ก็ศึกษาหาความรู้ไว้นะครับ ตรงนี้ นะครับ ทีนี้ผมให้มาดูพิมพ์ก่อน นะครับ ผมให้ดูพิมพ์ ต้องบอกอย่างนี้นะครับ พิมพ์พระสมเด็จก็เป็นพิมพ์ที่ มีความน่าสนใจนะครับ ก็เพราะว่าจะมีหลายพิมพ์นะครับ ก็พิมพ์นี้ก็เป็นฐานสามชั้น นะครับ ฐานหมอนนะครับ ฐานสามชั้นฐานหมอน นะครับ ก็จะมีฐานแซมอยู่เส้นหนึ่งตัวนี้ นะครับ แขนก็จะหักศอก เอกลักษณ์ของพระกรุวัดโพธิ์บางปะอินก็คือ หูใบสีครับ พระเกศโมลียอดแหลมนะครับ คล้ายๆทรงเจดีย์เนี่ยแหละนะครับ ยอดแหลม นะฮะจะมีหูเขาเรียกหูใบสีก็คือพระกันหรือหูเนี่ยโค้งเป็นง้าว นะครับ โค้งแบบง้าวบางคนก็บอกโค้งแบบพระจันทร์เสี้ยว นะครับ พระจันทร์เสี้ยวนะครับ ก็ประมาณแรมหนึ่งค่ำแรมพระจันทร์เสี้ยวนี้ก็ลักษณะเป็น แรมหนึ่งค่ำแรมสองค่ำนะครับ หรือขึ้นหนึ่งค่ำขึ้นสองค่ำนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นการตกแต่งด้วยมือ นะฮะก็จะกดรอยนิ้วมืออยู่ นะครับ แต่เนื้อหามวลสารจัดนะครับส่องกล้องดูก็จะเห็น แร่ดอกมะขามกับลาดินที่เป็นจุดดำๆจุดแดงๆนะฮะแล้วก็มีพวก เขาเรียกบางคนก็เรียกไขดินหรือนวลดินนะครับ ก็จะเป็นฝ้าขาวๆนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์ ฐานหมอนสามชั้น แต่เรียกว่าฐานแซม นะฐานแซมองค์พระชลูดด้วยนะครับ ก็ดูเปรียบเทียบอีกพิมพ์หนึ่ง นะครับ นะพิมพ์นี้องค์พระจะชลูดน้อยกว่า ผมก็ไม่แน่ใจว่าเกิดจากอะไรนะครับ ดังนั้นเนี่ยพระการกดปั๊มพระในลักษณะเนี้ยเรามาตกแต่งข้างนอก นะครับ หรือตกแต่งในระหว่างกดปั๊มพิมพ์ ก็จะปรากฏร่องรอยข้างล่างเนี่ยเขาเรียกว่ารอยหยิบ พวกข้างล่างฐานพระเนี่ยนะฮะก็จะเป็นพระโบราณสมัยก่อน นะพระพวกนี้ ไม่ได้ ทำขอบองค์พระไว้อยู่ในบล็อกแม่พิมพ์ ก็สันนิษฐานได้ว่าบล็อกเป็นบล็อกไม้หนึ่งนะครับ บล็อกเป็นบล็อกหินมีดโกนหนึ่งนะครับ ก็ความรายละเอียดก็จะไม่ได้ นะครับ ไม่ได้รายละเอียดนะครับมากนะครับ ก็จะเห็นลักษณะที่ทิ้งไว้เหมือนกันก็คือหูใบสี นะครับ หูใบสี นะครับ ด้านหลังตกแต่งด้วยมือ นะครับ นี่ก็เป็นพิมพ์3ชั้นนะครับอันนี้สามชั้นเตี้ย นะครับฐานสามชั้นเตี้ย นะครับ ก็เอกลักษณ์ก็คือหูใบสีนะครับ อันนี้พิมพ์อกคุดเสียนบาท พิมพ์อกคุดเสียนบาทนะครับ แต่ บางท่านก็ อาจจะเรียกแตกต่างนี้ไปมั่งนะครับเพราะว่า ฐานเนี่ยดูเหมือนจะมี5ชั้นเป็นฐาน5ชั้นด้วย นะครับแต่พิมพ์เนี่ยจะขยื่นไปนิดนึงอันนี้เป็นมาในพิมพ์นะครับสังเกตได้ว่าพิมพ์เนี่ยเป็นมาในพิมพ์ นะครับดังนั้น เปรียบเทียบ นะฮะ ฐานเนี่ยจะขยื่นนะครับ นะ เนี่ยจริงๆเนี่ยผมยังมองว่าพิมพ์เนี่ยน่าจะเป็นพิมพ์พระปิดตามากกว่า นะครับเนี่ย คล้ายๆนะ เราคล้ายๆดูเลือนๆแต่ตรงเนี้ยเนี่ยคล้ายๆเป็นพิมพ์พระปิดตาพิมพ์พระกวัมโยงมือมาแต่เขาเรียกอกคุดเสียนบาทก็เรียกตาม นะครับแล้วก็ฐานเนี่ยจะติดอย่างนี้ติดไม่ชัด ก็คล้ายๆ กดแล้วปั๊มไม่ชัดปั๊มไม่เต็ม นะครับ อันเนี้ยเขาเรียกกันพิมพ์พระปิดตาแต่ผมเรียกของผมเองว่าเป็นพิมพ์สังกระจาย นะครับก็พิมพ์สังกระจายก็สังเกตเอานะครับฐานมักจะติดไม่ค่อยชัดถามว่าทำไมเป็นพิมพ์พระสังกระจาย นะครับก็คือ พระอุระหรือท้องเนี่ยจะป่องกลมแต่ในวงการนิยมเรียกพิมพ์นี้ว่า เป็นพิมพ์พระปิดตานะครับ ก็ด้านหลังก็จะเป็นการตกแต่งมือนะครับก็จะเป็นหลังเบี้ยเล็กน้อย นะครับ นะฮะเห็นไหม สังเกตไหมเขาก็พอดีตรงเนี้ยโยงมือขึ้นไปนิดนึงก็เลยเรียก ใครก็เรียกเป็นพิมพ์พระปิดตาไป นะครับเป็นพิมพ์พระปิดตาไปก็ สุดแล้วแต่อันนี้ดูลักษณะฐาน นะครับ3ชั้น นะครับ อันนี้ก็3ชั้นนะครับดูแต่ขอบตรงเนี้ยขอบเกินตรงเนี้ยนะครับ ก็เป็นการกดปั๊มด้วยมือนะครับ วันนี้เราศึกษาพระกรุพระเก่ากันก็จะประมาณนี้นะครับก็จะประมาณนี้ นะฮะ อันนี้อย่างที่ผมบอกแล้ว ผมว่าเป็นพิมพ์ขี่ปลามากกว่าขี่เม่นทำไมบอกว่าถึงเป็นพิมพ์ขี่ปลาก็เพราะว่า วัดโพธิ์บางปะอินอยู่ติดกับแม่น้ำ ง่ายๆเลยผลง่ายๆเลย ดังนั้นเนี่ยเขาก็ต้องนึกถึงปลาปลาเนี่ยแทนความหมายอุดมสมบูรณ์ นะครับแต่ใครจะดูเป็นเม่นผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน นะครับเพราะว่าเม่นก็เม่นตาม นะครับแต่เราก็ต้องให้เหตุผลแต่ไม่ได้ชี้นำนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็น่าจะเจอพิมพ์เดียวเป็นพิมพ์โบราณ นะครับบางทีผมก็เรียกพิมพ์สังฆจายซะด้วยซ้ำไปแต่ก็มีเค้าโครงนะฮะก็น่าคติธรรมก็ยึดโยงกันไป นะครับแต่เราก็ไม่ต้องไปคิดมากคิดให้ปวดหัวว่าอ้าวไปเกี่ยวข้องกันยังไง นะครับ ไปเกี่ยวข้องยังไงกับหลวงพ่อปานหลวงพ่อปานมานู่นมานี่ด้วยอะไรด้วยแต่เนื้อหามวลสารผมกับว่าเนื้อหามวลสารเนี่ยมีอายุเก่านะ เก่ากว่าหลวงพ่อปานซะด้วยซ้ำไปนะครับ นะดังนั้นก็ประมาณยากนิดหนึ่งครับก็ขออนุญาตตรงนี้นะครับเพิ่มเติมตรงนี้นะครับ เพิ่มเติมตรงผู้ที่ นะครับเพิ่มเติมตรงผู้ที่ขออนุญาตปรับนะครับ ขออนุญาตเพิ่มเติมคนผู้ที่ เปิดกุนะครับเปิดกุก็คือพระอาจารย์เจริญ นะครับพระอาจารย์เจริญ นะครับ ทิโตภาโสนะครับน่าจะประมาณนั้น นะครับก็ ทิโตภาโสพระอาจารย์เจริญทิโตภาโสก็ ตหลังนะครับภายหลังก็ได้เลื่อนสมณศักดิ์มาเป็นพระครูไพโรจน์โพธิวัฒน์เดิมทีท่านเป็นผู้ช่วยเจ้าวาดอยู่วัดโพธิ์บางปะอินเนี่ยท่านเป็นผู้เปิดกุเมื่อตอนปีพ.ศ. 2509 นะครับ ก็ต่อมาท่านได้เลื่อนสมณศักดิ์เป็นครูไพโรจน์โพธิวัฒน์ก็ ไปเป็น เจ้าคณะนะครับ เจ้าคณะอำเภอ บางปะอิน แล้วย้ายไปอยู่ที่วัดชุมพลนิกายารามผมก็ตามไปถึงที่วัดนะครับท่านก็ยังไปสร้าง เกี่ยวกับ ความเจริญรุ่งเรืองให้ที่วัดนิพนธ์กายารามก็มีหนังสือเล่มหนึ่งที่ท่านนำออกมาก็เป็นหนังสือเรื่องเครื่องรางเครื่องลายคาม ในสมัยรัชกาลที่5นะครับ ผมได้มาไว้เล่มหนึ่งแต่ไม่รู้ เอาพาไปไว้ไหนละนอกเหนือจากนี้นะครับ พระอาจารย์เจริญเนี่ยที่โตภาโสเนี่ยท่านยัง เป็นผู้สร้างเหรียญพระบรมรูปรัชกาลที่6นะครับทรงยืนถวายแก่สมเด็จ เจ้าคุณนรรัตน์ นะครับ ราชมานิตของวัดเทพศิรินทร์ให้ปลุกเสกดังนั้น ก็ จาก paper ผมเนี่ยนะฮะผมก็ไม่ได้อ่านให้ฟังหรอก นะครับก็บอกเล่ากันไปนะครับ ผมมี paper ทำเอาไว้นะฮะก็จะประมาณนี้ท่านก็เป็นผู้สร้างเอาไว้ ท่านก็เป็นสาธมิกกับพระอาจารย์เชื้อหนูเพชร นะครับวัดสะพานสูงบางซื่อนะครับดังนั้นวัตถุมงคลของ พระเนื้อผงเนี่ยของอาจารย์เชื้อหนูเพชรเนี่ยจะมีเนื้อหามวลสารส่วนผสมของกู่วัดโพบางปะอินอยู่ด้วย นะครับร่วมอยู่ด้วยนะครับ นะครับ ก็ถือว่าเป็นการไขว้รวมไว้นะครับ ก็ประวัติก็จะประมาณนี้นะครับ ก็หมดแล้วนะครับ ผมเขียนไว้เนิ่นนานหลายปีแล้ว ก็ข้อมูลเท่าที่ได้มานะครับ ก็น่าจะมีคนอ้างอิงไปแล้วตรงนี้นะครับ ผมก็เอาของผมมาอ้างอิงของผมต่อนะครับ ก็อย่าคิดว่าผมไปลอกใคร นี่เป็นเรื่องเก่าแล้ว เป็น 7 ปี 8 ปีแล้วนะครับ ที่ได้หยิบยกมานะครับ ดังนั้นก็นะครับ ตอนนี้เราสลับสับเปลี่ยนมาศึกษาเล่าเรียนนะครับ เรื่องพระกรุพระเก่ากันนะครับ เรื่องพระกรุพระเก่ากันนะครับ ก็ถือว่าได้ประโยชน์ในอีกทางหนึ่ง ในคอนเทนต์หนึ่งต้องบอกอย่างนี้นะครับ ได้ประโยชน์ในทางคอนเทนต์หนึ่งก็เพื่อไม่ให้เกิดความเบื่อหน่ายว่า ผมไปมุ่งตรงลงที่พระเกจิคณาจารย์นะครับ สายพระใหม่หรือพระยุคปัจจุบันเนี่ยนะครับ มากกว่าข้อมูลเก่าๆ เพราะว่าพวกนี้เราผ่านมือมา เราผ่านส่งพระเข้าประกวดมาเยอะแล้วครับ ติดรางวัลก็เยอะ โดนนู่นนั่นนี่ก็เยอะ เอางี้บอกตรงๆอย่างนี้นะครับ ก็คงนะครับ วันนี้ก็คงจะขออนุญาตนะครับกราบขออนุญาตตัดตอนทอนลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ ในครั้งหน้าเนี่ย เดี๋ยวผมจะหยิบยกขึ้นมานำเสนออีกนะครับ เพราะตอนนี้ได้ไปรีเสิร์ชข้อมูลเก่าๆมามากพอสมควรแล้ว ในการที่จะนำเสนอในเรื่องพระกรุพระเก่านะครับ ก็ติดตามกันนะครับ ก็ขออนุญาตบอกว่าติดตามกันนะครับ ในครั้งนี้ก็คงต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ